สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการคนอ้วนอารมณ์เสียนะคะ
อารมณ์เสียค่ะ
วันนี้นะคะลิลลี่รัชนีวันดวงแก้วนะคะ อยู่กับน้อง
กิฟต์ค่ะอุษณีธนากร
กิฟ ซี่
เมธานะคะ วันนี้เราเจอกันแบบว่าไม่ได้ป๊ะหน้ากันเนอะ เราอยู่คนละที่ แต่ว่าด้วยเทคโนโลยีเราก็ยังสื่อสารกันเหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนอะ
ต้อง
วันเสาร์ที่
ค่ะ
สาม ธันวาคม โอ้โห ต้นเดือนธันวาคม บางคนบอกว่าเวลามันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะปีใหม่แล้วนะพี่ ปีปีหกหก
ใช่
ปีหน้าปีไก่ปีระกา
ใช่ ใช่ แล้วก
เอ็อ
เอ่อแหมคุณกิฟต์พูดถึงเราเพิ่งผ่านมาหนึ่งสองโหดิฉันอยากจะเป็นคนคนนี้เหลือเกินอ่ะเขาบอกว่า
หือ เป็นใครคะ
เต็มคาราเบลเต็มคาราเบล
แหมกำลังฮิตนะคำนี้
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
<chuckles> รางวัลที่หนึ่งก็แค่หกล้าน
เออ
พี่จะตกใจทำไม หกล้านบาท
มันไม่ใช่หกล้านนะคุณกิฟต์นะ งานนี้เนี่ยเขาบอกว่าเต็มคาราเบลถูกรางวัลที่หนึ่งสลากดิจิทัลคนเดียวรับไปเก้าสิบหกล้านค่ะ
ทำไมอะ เฮ้ย ๆ ๆ ๆ เก้าสิบหก เลยเหรอ เกือบ ร้อยล้าน คนเดียวเนี่ยนะ
ค่ะทั้งนี้นะคะผู้ซื้อสลากคนนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าซื้อคนเดียวนะสิบหกใบ
อืม โอ้โฮ
รวยแบบเต็มคาราเบล เออแต่เขาเป็นใคร
สุดๆสุดๆเออใครอยากรู้อะ
เขาเป็นใคร เออเขาเป็นใครตอนนี้ไม่มีใครรู้
อุ๊ยดิฉันอยากรู้ว่า
อืม
ฉันจะได้กลับ เขาเรียกอะไรนะ ฉันจะได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นแบบคนใช้ที่บ้านเขา
เป็นญาติอ๋อเป็นญาติ
เป็นคนใช้ <chuckles>
<chuckles> ใช่
โอ
ตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้
๊ย
เขาถ้าเกิดนามสกุลเนี่ยไม่ใช่นามสกุลญาติละอานะคะญาติรักญาติหลงเป็นใครก็อยากเป็นญาติ
รวยเลยอะ เหรอคะ? โอ้โฮแต่แต่ แต่แต่ว่า คือยังไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นใคร อยู่จังหวัดไหน
ถูก
อะไรอย่างเงี้ย รู้แต่ว่าเก้าสิบหกล้าน
ใช่
แค่นั้นใช่ไหมตอนนี้เพราะว่า
ใช่
อันเนี้ยมันเป็นการถูกรางวัลที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ประวัติการณ์ตั้งแต่มีสลากดิจิทัลของรัฐบาลออกมา
ค่ะ
คนนี้เนี่ยนะ โอ้ งี้ขายดีเข้าไปใหญ่เลยสิ สลากรัฐบาลเนี่ย
ใช่ แหมแต่ตอนนี้ต้องถามว่าแล้ว
ก็อยากเป็นหนึ่งในนั้น
แล้วคุณน็อตกองสลากพลัสอะทำให้เขาถูกลบสถิติได้ยังไงครั้งเนี้ยคุณน็อตเท่าไหร่คะคุณกิฟต์
อืม คุณน็อตเขาก็เบาๆ เบาๆ แต่ว่ายอมรับว่าอันนี้ ครั้งนี้อาจจะต้องยอมยกธงขาวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาถูกไปสี่สิบแปด
เออ
ล้าน สำหรับกรณีของกองสลากพลัสนะคะ เอาเงินสดๆไปมอบให้กับคุณชื่อว่าคุณติ อันนี้ขอสงวนชื่อนามสกุลจริงใช้ว่าคุณตินะคะ เป็นคนชลบุรี
อ๋อ
คนชลบุรีนะ
ค่ะ
ที่คุณติเขาเล่าให้ฟังบอกตัวเองเนี่ยซื้อจากกองสลากพลัส แปด ใบ หมายเลขก็คือ สามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้า ก็คือรางวัลที่ หนึ่งนั่นแหละนะคะ
อืม
ก็ได้มาจากไหน จุดธูปไหว้พระจ้ะ ปรากฏว่ามีเลขธูปไงคะ คุณติเขาเลยมองในเลขธูปนะคะ แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยซื้อก็เลยซื้อทิ้งไว้
ค่ะ
แปด ใบ ถูกรางวัลที่ หนึ่ง ได้ สี่สิบแปด ล้าน ไม่หักภาษี รับเต็ม ๆ สี่สิบแปด ล้าน บอกดีใจเดี๋ยวเอาเงินไปเก็บไว้ธนาคารก่อน แล้วก็แบ่งมาทำบุญบางส่วน อันนี้ของคุณน็อต
อืม
สี่สิบแปด ล้าน แต่ของดิจิทัลเนี่ยมัน เก้าสิบหก ไง มันเยอะกว่าเยอะเลยอะ แต่
ดิจิทัลนี่ไม่ยอม ไม่ยอมเปิดเผยตัวเลยเนาะ
น้อยหน้า
ว่า ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
เออเราก็ซื้อ
ณตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะคะ
จริง ๆเราก็ซื้อนะ
ยังไม่มีใครรู้ว่า
ไม่มีๆ
เออ ว่าตอนนี้เนี่ย คนที่ถูกสลากของสลากดิจิทัลเป็นใคร แต่ดิฉันว่าทำให้สลาก เอ่อ ของดิจิทัลนี่ต้องขายดิบขายดีงวดหน้าแน่เลยนะ คุณกิฟต์นะ
ใช่ ดิฉันก็ซื้อนะ ฉันซื้อทั้งดิจิทัล ฉันซื้อทั้งคุณน็อต
ซื้อเปล่า?
ดิฉันไม่เคยถูกเลยอะ
อ๋อ
พอกดเช็กก็จะขึ้นว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยท่านไม่ถูกรางวัล กลับไปกินมาม่าเหมือนเดิม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
<laughs> อะ
เซ็งมากก็ต้องทำงานกันต่อไป
เรื่อง เรื่องถูกหวยรวยเบอร์ อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวงวดหน้าอีก สิบห้า วันตั้งต้นกันใหม่เนาะ
ค่ะไม่เป็นไรเรามีความพยายาม
อา แต่ว่า วันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันแรกนะคะของการหยุดยาว
อืม
สาม วัน ยังไงก็
ใช่
ฝากคุณผู้ฟังนะคะ จะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือจะไปท่องเที่ยวเนี่ย ให้ระมัดระวังในการเดินทางนะคะ แล้วก็พยายามที่จะใช้ความระมัดระวังด้วย เราไม่อยากได้ยินข่าวเศร้าเกิดขึ้นในบ้านเราในช่วงของการเดินทางนะคะ
เฉลิมฉลอง
อาแบบนี้นะคะ
อืม
ก็ขอให้ทุกท่านนั้นเดินทางด้วย
ใช่
เอ่อ มีความสุขไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัยนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่พูดไม่ได้
ใช่ค่ะ อา ค่ะ
คนนี้มาอีกแล้วค่ะ
อุ๊ย ๆๆๆ
นี่
เสี่ยชูวิทย์ เสี่ยชูวิทย์มาอี่กแล้ว
ใช ใช
คือเขาเป็น
่
เขาเรียกอะไร เป็น เป็นข่าวตลอดสัปดาห์ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะคะ คนนี้เนี่ยเขาก็ออกมาแฉเรื่องของกลุ่มทุนจีนสีเทา ใช่ไหมคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ก็เป็นมหากาพย์อะต้องใช้คำนั้น
ค่ะ
เขาก็มาแฉแต่ปรากฏว่าเขาก็เป็นคู่ปรับกับคุณสันทนะที่เราเคยเล่าให้ฟังไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
ใช่ไหม ที่ปะฉะดะกันหลายรอบด้วยกันเกือบวางมวยอะไรกันนะ
อา
มาแฉกันไปแฉกันมา ปรากฏว่าคุณชูวิทย์เนี่ยต้องยอมรับเลยนะ เป็นชนวนเหตุสำคัญที่ทำให้กลุ่มทุนจีนสำคัญตู้ห่าว ที่ล่าสุดเนี่ยถูกจับไปเป็นที่เรียบ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าถูกจับสิ ใช้ว่ามามอบตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
อืม
แล้วก็มีการไปค้นบ้านหรู ย่านราชพฤกษ์ ย่านแบริ่ง แถวบ้านดิฉันเอง แล้วก็มีคอนโดหรูแถวแถวไอคอนสยามด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็มีอีกหลายจุดประมาณ โอ้ เยอะอะ หลายจุดด้วยกัน มันเป็นขบวนการที่เอาคนจีนเข้ามาในไทย แล้วก็มาทำธุรกิจสีเทา ทั้งยาเสพติด ทั้งพนัน ทั้ง เอ่อ เรื่องของ คอลเซ็นเตอร์ อะไรแบบเนี้ยเนาะ เป็นการทลายรังแบบครั้งใหญ่นะคะ
ค่ะ
คุณชูวิทย์เขาก็แฉซะหมดเปลือกเลยนะ แฉไปแฉมาตอนนี้ก็สาวไส้ไป บางคนบอกว่าโยงถึงนักการเมืองคนสำคัญด้วย แต่เรื่องนี้
อืม
ทางบิ๊กโจ๊กเองก็ยืนยันว่ากำลังตรวจสอบอยู่ว่าจริงหรือไม่ เพราะมีการหลุดชื่อนักการเมืองคนนั้นออกมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็ต้องติดตามต่อไปทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูนิดนึงเรื่องของการบุกค้น
ค่ะ
เพราะหลายคนน่ะ นี่เขาก็รวยนะ แต่ไม่ได้รวยจากหวยนะ
อา
แต่เขารวยจากสิ่งที่สีเทา สิ่งผิดกฎหมายนะคะ บ้านเนี่ยอย่างกับคฤหาสน์คุณผู้ชมผู้ฟัง
เออ
อ้าว เดี๋ยวมีภาพมาพี่ลี่ เป็นคลิปนะคะ
อาเดี๋ยวไป
ที่
ไปลองไปดูบรรยากาศบ้านคฤหาสน์กันก่อนไหมคุณกิฟต์
ไปทำบ้าน เออ
แล้วเดี๋ยวกลับมาบรรยายกันต่อ
สุดๆได้เลย
อา นี่
หลังเบ้อเร่อเบ้อร่า
ค่ะ
เนี่ยนะ แล้วไม่ได้มีหลังเดียวนะคะ
เออ
เขากว้านซื้อคุณผู้ชม เขากว้านซื้อในหมู่บ้านน่ะประมาณ
ค่ะ
สี่ห้าสิบ หลัง คือเกือบทั้งหมู่บ้านเป็นของทุนจีนหมดอะ คนแถวนั้นน่ะที่เป็นคนไทยอยู่ต้องย้ายหนีต้องขายอะ เพราะว่ารำคาญเสียงดังปาร์ตี้กันตลอด มีเสพยาเสพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ?
ใช่ เขากว้านซื้อแบบเนี้ยเพื่อที่จะเอากลุ่มคนจีนเนี่ยมาสังสรรค์มาเล่นไพ่บ้าง
เหรอ?
มาเป็นแบบแหล่งกบดานอะว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ แล้วตอนเข้าไปตรวจค้นเนี่ยก็เจอของแบรนด์เนมของหรู รถเนี่ยหรูมากซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้นคุณผู้ชม
อ
ในซงในืเซฟมีเงิน
ม
โอ้ย คือมูลค่ารวมๆเนี่ยหลายพันล้านน่ะ ใช้คำนี้การยึดทรัพย์ครั้งนี้อ่ะ
ค่ะ
ก็ไปยึดทั้งคอนโดทั้งบ้าน แต่ว่าบางคนเนี่ยไหวตัวทัน ก็ขนของหนีไป
เออยังไงคะ?
นะคะ บางคนก็หนีไม่ทัน ตื่นมาขี้ตายังมีอยู่เลยนะ ตอนไปตรวจค้นเนี่ยนะ เขาใช้ชุดคอมมานโดเข้าไปเลยนะ คือภาพเนี่ยเหมือนในหนังเลยอ่ะ
อืม
เหมือนบุกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
โดยไม่ให้รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ หลังจากที่ตู้ห่าวเนี่ยถูกจับไปนะ ตอนนี้ก็ตามล่าอีกบางส่วนที่ยังหลบหนีอยู่นะคะ ต่างประเทศนะ ก็พยายามจะส่งเหมือนส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่ว่าทางบิ๊กโจ๊กเองหรือว่าทาง เอ่อ รองต่อเองก็ ก็ยืนยันนะ บอกว่าบางส่วนก็ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่เนี่ยเนี่ย บ้านหรูคือหลังหนึ่งอะประมาณ ห้าหกสิบ ล้านอะพี่ลี่
โอ้โฮ
ห้าหกสิบ ล้านต่อหลัง แล้วเกือบทั้งหมู่บ้านน่ะ พี่ลองคิดดูดิเป็นเงินเท่าไหร่
อืม
ไหนจะรถ ไหนจะทรัพย์สิน ไหนจะ อุ้ย มากมายนะคะ เป็นการยึด ซึ่งขบวนการนี้ทำมานานมากๆแล้ว แต่มันก็ต้องถามกลับว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า หมายถึงคนไทย เพราะว่าจะมีตอนนี้มันเปิดชื่อนอมินีออกมาแล้ว หลายคนด้วยกันที่เป็นคนไทยเพราะอย่าลืมว่าคนจีนเขาซื้อบ้านไม่ได้ถูกไหมพี่
ค่ะ
เขาซื้อได้คอนโด
ถูกต้องค่ะ
คือกฎหมายไทยซื้อบ้านไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นทำไมถึงคนจีนซื้อบ้านได้เกือบกว่าทั้งหมู่บ้าน ก็ต้องมีนอมินีคนไทยถูกปะที่เข้าไปซื้อ
อืม
ซึ่งเป็นซื้อในนามบริษัท ตอนนี้เขารู้ชื่อบริษัททุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วคนไทยก็ต้องสาวต่อว่าคนไทยคนนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับนักการเมืองอะไรยังไงต่อไป คือมันไม่ยากหรอก
อืม
การตรวจสอบเส้นทางการเงินน่ะนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็ตรวจสอบอยู่นะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเนี่ยเป็นผลงานของคุณชูวิทย์ พูดคำนี้ได้ไหม ก็เป็นเขาเรียกอะไร เป็นคนจุดประกายได้ไหม จุดไฟอ่ะ
ค่ะ
ก็ได้นะ ใช้คำนี้ก็ได้นะคะ
อืม
เพราะว่าเปิดประเด็นขึ้นมานะคะ จนกระทั่งล่าสุดพอตรวจค้นเสร็จสรรพเรียบร้อย มีการยึดเครื่องบินด้วยนะ เครื่องบินแบบ
ค่ะ
ที่เขาบินประจำที่หัวหินน่ะ เขาไปยึดที่ ที่หัวหิน เอ่อ เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของตู้ห่าวอะ ไปตรวจเรื่อง ดี เอ็น เอ ตรวจเรื่องของกล่องดำ อะไรแบบเนี้ย กำลังตรวจสอบคือเขาจะเอา
ค่ะ
คือตำรวจเนี่ยเขาจะเอาข้อมูลหลักฐานทุกอย่างมาประมวลรวมกัน แล้วก็สาวไปถึงคนที่อยู่เบื้องหลัง อย่างที่บอกนะ
อืม
ล่าสุดคุณชูวิทย์ยังไม่จบนะ ตอนแรกเหมือนกับว่า อาผมทำหน้าที่นี้ผมส่งมอบแล้ว
ค่ะ
ถือว่าผมจบแล้ว ปรากฏยังไม่จบนะคะ
อืม
คุณชูวิทย์มีการแช่ง <chuckles> ใช้คำว่าอะไร สาปแช่ง เผาพริกเผาเกลือ
เผาพริกเผาเกลือ
ใช่ เพราะว่ามันมีกระแสว่ามีคนบอกว่าสิ่งที่คุณชูวิทย์ออกมาพูดแบบนี้
อืม
ปา ๆ ๆ ๆ เพราะว่าคุณชูวิทย์อะรับเงินจากตำรวจ คือเหมือนกับว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
หรืออะไรแบบนี้คุณชูวิทย์ให้ออกมาแฉ
เออ
คุณชูวิทย์บอกว่า ผมทำเพื่อหวังดีต่อประเทศชาติ ถ้าคุณมองแบบนั้นเอาเป็นว่าผมสาบานได้ ผมขอเผาพริกเผาเกลือแช่ง ไปดูกันหน่อยมีคลิปด้วย คุณผู้ชม คุณผู้ฟังดูคลิปเลยเป็นยังไง
ค่ะอ้าว ถ้าใครอยากติดตามนะคะ เข้าไปในเพจเฟซบุ๊กของคนอ้วนอารมณ์เสียดูนะคะ แล้วเราจะได้เห็นบรรยากาศเหล่านี้ไปพร้อม
ค่ะ ภาพ
ๆ กันนะคะ เอาไปดูบรรยากาศที่
อาดู
คุณชูวิทย์เผาพริกเผาเกลือกันนะคะ
ๆดูการแช่งเขาหน่อย
ทำการโดยไม่สุจริตขอให้ข้าพเจ้ามีอันเป็นไปภายในสามวันเจ็ดวันแต่ถ้าใครที่จะอาศัยประโยชน์จากเรื่องนี้และไปหากินกับคนจีนสีเทาที่อ้างว่าเป็นคนดีหนักหนาต้องมาทำมาหากินแล้วก็เข้ามาซื้อทรัพย์สินก็ขอให้มันจงพินาศขอให้มันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดขอให้มันตกนรกหมกไหมขอให้มันตกนรกกลับกันชั่วฟ้าดินสลายเผาพริกเผาเกลือตามพิธีโบราณสาปแช่งขอให้มึงตกนรกหมกไหมขอให้มึงชิบหายวายป่วงขอให้มึงไม่ได้ผุดได้เกิดขอให้มึงทำหาอะไรก็จงมีแต่วิบัติไปสาธุ
เนี่ยนะคะสาธุ
โอ้โฮ
เป็นไงพี่ลี่
ชอบตรงที่คุณชูวิทย์กระซิบบอก
<chuckles>
<chuckles> ช่วงท้าย ๆ ฮะ
ว่า ว่า
เออ ขอให้ใครกระทำก็ขอให้พินาศนะ เอ่อวิบัติไป
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ตกนรกหมกไหม้เออ
คือถ้าดูจริง ๆคุณชูวิทย์เนี่ย คุณกิ๊ฟ คุณผู้ฟัง
อืม
คุณชูวิทย์เนี่ย ถ้าเกิดจะบอกจริง ๆ เนี่ย แกเป็นนักพล็อต ที่มี จะมีพล็อตเรื่องแบบนี้นะ
อ๋อ
อยู่
ค่ะ
อยู่ตั้งแต่สมัยตอนแกเป็นเจ้าพ่ออ่างจำได้เปล่า ตอนที่แก
ใช่ๆ ๆ ๆ
ตอนที่แกบอกว่าแกจะเลิกยุติเป็นเจ้าพ่ออ่างเนี่ย
อืม
แกก็เอาอ่างนะ
อืม
เอาอ่าง
อืม
อ่างอาบน้ำเหมือนที่อยู่ตาม เอ่ออาบอบนวดอะ
อาบอบนวด
แล้วก็เอาค้อนมาทุบ
อืม
บอกว่า
อา
เออ ทุบอ่างทิ้งแล้ว เออเลิก
เล่นใหญ่เล่นใหญ่เออ
ล้างมือในอ่างทองคำ อืม
อืมนี่ไง
เป็นไง คือฟังคุณชูวิทย์แล้วก็รู้สึกนะ เอ๊ะ แกจะพูดถึงใครนะ เออ เอ่ย เอ่ยถึงท่านนี้หน่อย
เออ
คู่กัดแห่งปี
ใครคะ
นี่ยกให้เลย
อา ดิฉัน
ถ้า เอ่อ คุณสันทนะเนาะ
พี่สัน พี่สัน พี่สันทนะ คุณชูวิทย์เขาไม่เรียกสันทนะ
เออ
เขาเรียกสันขวาน
สันขวาน <chuckles>
<chuckles>
พี่สันพี่สัน
ซึ่ง เออหลังๆ
เออ
ก็มีเงียบ ๆ ไปเนาะ เราก็ไม่รู้ยังไงนะ แต่ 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 แต่ว่ามันเหมือนกับ
ใช่
<tsk> เอ่อ เป็นคู่ปรับแห่งปี คู่กัดแห่งปี ถ้าจัดอันดับแบบปีใหม่นะ ต้องมีติดอะ คู่เนี้ยต้องมีติด หนึ่ง ใน สิบ อะ เอาจริง ๆ
อืม
คือเป็นกระแสข่าวแบบประมาณ สอง อาทิตย์ได้อะ แล้ว แต่ว่า เอ่อ คือกรณีนี้เนี่ยต้องยอมรับนะว่าคุณชูวิทย์มาเปิดประเด็นนะ ตอนนี้เป็นการสาวไส้ขบวนการแบบขบวนการครั้งใหญ่ เพราะว่าผบตรเนี่ย บิ๊กเด่นเนี่ยนะคะ ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องเอาไว้ เอ่อ ไม่เอาไว้ ใครที่เกี่ยวข้องแม้กระทั่งคนที่เป็นสีกากี หรือว่าคนที่เป็นคนใหญ่คนโตที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย นักการมงนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่ คือมัน
อืม
มันเป็นการบ่อนทำลายประเทศ คุณชูวิทย์ยืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย ทั้งหมดคือหวังดีต่อประเทศ
ค่ะ
ไม่มีใครอยู่เบื้องหลัง ไม่มีใครให้เงิน ไม่มีใครทั้งนั้น ถึงได้เนี่ยกล้าสาบาน
อืม
กล้าสาปแช่งคนที่ทำไม่ดี อย่างที่คุณชูวิทย์ เอ่อ พูดในคลิปเนี่ยนะคะ ก็ยืนยันว่าทำเพื่อประเทศจริงๆ ใครจะคิดไงก็ช่าง ตัวเองก็มีหน้าที่แบบนี้ อายุก็อานามก็ปา ปาไปขนาดนี้แล้ว ก็อยากทำเพื่อประเทศชาติแบบนี้นะ ซึ่งเรื่องนี้มันยังไม่จบ คือเรื่องนี้ต้องบอกว่ายาวๆ ต้องตามกันยาวๆเลยกรณีของขบวนการตู้ห่าวเนี่ยนะคะ เพราะว่าจะดูหลายคนบอกจะดูซิว่ากลุ่มนายทุนจีนที่มาอยู่บ้านเราเนี่ย ทัวร์ศูนย์เหรียญเองอะไรเองเอามา พูดง่ายๆคนจีนที่เขามาทำแบบทำไม่ดีทำผิดกฎหมาย แล้วก็เอาเงินจากบ้านเราไปเนี่ย จะจบยังไง หนังเรื่องนี้จะจบยังไง จะ แต่คนที่อยู่เบื้องหลังจริงๆเนี่ยจะรอดไหม หรือจะยังไง
ค่ะ
อ่ะ อันนี้ต้อง ต้องดูกันยาวๆเลยนะคะ คุณชูวิทย์ก็บอกทำหน้าที่ของตัวเองแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะแฉเรื่องของนอมินี เรื่องของคลิปอะไรออกมาอีกนะ ยังไม่จบนะสำหรับคุณชูวิทย์
เหรอ?
ใช่ ยังไม่จบนะคะ สำหรับคุณชูวิทย์ ส่วนคุณ ส่วนตู้ห่าวนี่ก็คือเขาก็ไม่ได้ให้ประกันตัวนะ ก็ยังอยู่ในเรือนจำนะคะ เพราะว่าแหมคดีใหญ่ขนาดนี้เนาะ อืม
อืม
นั่นแหละนะคะ
อ่ะก็ถือว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่นะ
เออ แล้ว
เกี่ยวกับเรื่องของตู้ห่าวนะ แล้วก็ไม่มีใครที่ออกมาท้าชนได้เท่ากับคุณชูวิทย์แล้วนะ เพราะว่าขบวนการตู้ห่าว
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่านายตำรวจสองท่านเนี่ยที่ action เรื่องนี้ก็ยังมีอีกท่านหนึ่งนะคะ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะคะ
ค่ะ ใช่
เอ่อ สุขวิมล
อยู่ไม่หมด
นะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ สุขวิมลนะ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อ่า ท่านเองก็ action ทำเรื่องนี้นะ เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งรองโจ๊ก
อืม
แล้วก็ท่านต่อศักดิ์นะคะ
ลองต่อ
ที่
เออ
ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะคะ อ่ะก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวดีๆ
ค่ะ
ดิฉันอัปเดตเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเลย กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาออกเตือนนะ
อะไรคะ?
คุณกิฟต์ว่าช่วงใครจะไปเที่ยววันพ่อเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยให้ระวังนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเผชิญกับเรื่องอากาศแปรปรวนนะ
ฝนตกใช่ไหม?
เอ่อ ตอนบนฝนจะตกหนักมากบริเวณภาคใต้
อืม
อากาศจะแปรปรวนช่วงภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ อุณหภูมิก็จะลดต่ำลงประมาณ สองถึงสี่ องศานะคะ
ค่ะ
ส่วนภาคอีสานเนี่ยจะมีลมแรงนะ เอ่อ อุณหภูมิก็จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศา แต่ว่าภาคใต้เนี่ยนะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะมีฝนตกหนักด้วยนะคะ ก็ต้องขอให้ประชาชนระวังโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ใครจะขับรถกลับบ้านที่ภาคใต้เนี่ยต้องระวังอันตรายที่จะเกิดจากฝนตกหนักที่จะตามมาด้วยนะคะก็
เขา เขามีการแซวกันใน Social บอกว่า "หนาวแน่นะวิ"
ค่ะ
คือเนี่ยมันหน้าหนาว แต่ทำไมเราไม่เห็นรู้สึกหนาว โดยเฉพาะกรุงเทพ ใช่ไหม ที่ว่า เอ๊ะ เมื่อไหร่หน้าหนาวจะมาถึงสักที
เออ
เพราะว่าเห็นแต่ฝนตกแล้วก็ร้อนนะคะ แต่ว่ากรมอุตุก็ยืนยันบอกว่า "หนาว ๆ ๆ ๆ หนาวจริง ๆเดี๋ยวธันวาเนี่ยจะเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว"
หนาวแน่
เขาบอกว่า จริง ๆ เราเข้าสู่หน้าหนาวมาประมาณ มาประมาณสักเดือนหนึ่งได้แล้วนะ แต่ว่ามันก็ยังไม่
ค่ะ
ไม่ค่อยหนาว แต่เขาบอกว่าเดี๋ยวหนาวแน่ลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา กรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะ
อืม
ช่วงประมาณสัก
อ่ะ
เอ่อ เดือนธันวาคมเนี่ย ธันวา ต้น ๆ ธันวาเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้เจออากาศหนาว แต่อาจจะแค่ วันสอง วันน่ะพี่ เอาเถอะ
ค่ะ
ก็ยังดีกว่าไม่ได้
อ่ะ ก็
นะคะ
ก็ขอให้หนาวนะ แต่ฝนก็ต้องระวัง ส่วนใครนะคะที่จะเดินทางนะคะในช่วง เอ่อ วันหยุดยาวแบบนี้ การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ชี้แจงถึงการสำรองที่นั่งล่วงหน้าว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน ยืนยันไม่มีการจำหน่ายตั๋วล่วงหน้าให้กับเอเจนต์
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันมีข่าวว่าสามารถที่จะซื้อตั๋วรถไฟผ่านเอเจนต์ได้นะ
อืมถูก
การรถไฟเขาก็ออกมาชี้แจงบอกว่ากรณีที่มีสื่อสังคมออนไลน์เผยแพร่ว่ารถไฟฟีเวอร์
อืม
ผู้โดยสารโวยระบบจองตั๋วเต็มตั้งแต่นาทีแรกเลยสงสัยว่าใครจอง รวมถึงร้องว่ามีตั๋วผีรถไฟซึ่งการรถไฟยืนยันว่าขั้นตอนการสำรองที่นั่งล่วงหน้าทุกช่องทางเป็นไปตามระบบนะคะที่ให้บริการผู้โดยสารทุกอย่างอย่างเท่าเทียมนะโดยปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเปิดให้สำรองอย่างคุณกิ๊ฟเนี่ยจะไปดู
ค่ะ
เอ่อโรงแรมที่เชียงใหม่ใช่ไหมช่วง
ค่ะ
ปีใหม่คุณกิ๊ฟสามารถที่จะสำรองที่นั่งล่วงหน้าได้ก่อนสามสิบวัน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ผู้ใช้บริการหนึ่งท่านเนี่ยคุณสามารถที่จะเอ่อจองตั๋วได้สิบที่นั่ง
โอเค อ
อืมื
มอือ
ทำได้สี่ช่องทางค่ะหนึ่งคือช่องจำหน่ายตั๋วโดยสารที่สถานีรถไฟทั่วประเทศหรือจะผ่านเว็บไซต์นะคะเอ่อของ
ๆ ๆ
ดี ทิคเก็ต ไรเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือจะเข้าไปที่ศูนย์บริการข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหกเก้าศูนย์หรือจะผ่าน Mobile Application D-Ticket ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ใครอยากจะสำรองล่วงหน้าไปได้เลยเขามีที่นั่งอยู่ถึง เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบแปด ที่นั่งที่สถานีนะคะอันนี้คือผ่าน
อื้อฮือ
D-Ticket นะแล้วก็ยังโอ้โหเรียกว่ารวมแล้วอ่ะ สองหมื่น กว่าที่นั่งอ่ะทั้งสี่ช่องทางอ่ะ
โอ้โฮ เพียงพอ โอเค
เออ
เลย ดี ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่นั่ง
ส่วนเรื่อง
อืม
ใช่ส่วนเรื่องที่บอกว่ามีการโควต้าให้เอเย่นไปขายกับชาวต่างชาติมากเกินไปหรือเปล่าการรถไฟบอกก็ไม่มีนโยบายในการกันโควต้าให้กับเอเย่นเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าการรถไฟอ่ะมุ่งมั่นพัฒนาปรับปรุงนะเพื่อความสะดวกสบายของพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่มาชี้แจงกันนอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของการท่องเที่ยวมาด้วย
อะไรเอ่ย?
ตอนนี้การรถไฟเขาจับมือกับราชภัฏลำปางค่ะจัดขบวนรถไฟนำเที่ยวพิเศษนะคะเอ่อพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวและย่านเมืองเก่าที่จังหวัดลำปางลำพูนเชียงใหม่นี่คุณเอกรัตน์ศรีอาระยันพงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์การรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าตอนนี้จัดขบวนนำเที่ยวพิเศษเส้นทางนะคะเอ่อท่องเที่ยวเมืองเก่าลำปางลำพูนเชียงใหม่สักการะเอ่อจอมเจดีย์แห่งล้านนามีขึ้นนะตั้งแต่วันเอ่อผ่านมาแล้วแหละสิบแปดถึงยี่สิบพฤศจิกายนอันนั้นเป็นทริปนำร่องนะพอทริปนำร่องเนี่ยก็เลยมีการลงบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู นะร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางด้านวิชาการและก็การวิจัยและมหาวิทยาลัยมีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะคะแล้วก็นำจุดเด่นของทั้งสองหน่วยงานมาสร้างสรรค์การท่องเที่ยวซึ่งยังไม่เคยเกิดขึ้นในเส้นทางภาคเหนือมาก่อนนะก็จะมี เอ่อ ความสวยงามสอง สองเส้นทางการรถไฟ และในรถไฟขบวนนี้เนี่ย คุณกิฟต์คุณผู้ฟังก็จะเสิร์ฟอาหารสุดหรูบนขบวนรถตู้พิเศษแบบ วี ไอ พี Gourmet Car ด้วยนะ แล้วก็จะมีมื้อเช้าสไตล์อังกฤษ
อืม
มีผักออร์แกนิก
โอ้โฮ
น้ำสกัด เอ่อน้ำสลัดนะคะ
โอ้โฮ
ขนมปังนานาชนิด โอ้ย ผู้ดีอังกฤษอ่ะเขาว่าไว้อย่างนั้นอ่ะ
ฉันอยากไปเลยว่ะดิฉันอยากไปเลยอะเออ
เออ อยากไปไหม
น่าไปอะ
นี่จะขึ้นเชียงใหม่บ้านคุณเนี่ย
เหมือนโรงแรม เหมือนนั่นน่ะ
ไปได้
เท่าไรนะเท่าไร
ส่วนค่าโดยสารนะคะ
ๆ ไหนดูราคา เออ
เขาคิดอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อท่าน เดินทางโดยรถตู้สองชั้นปรับอากาศ
อืม
แล้วก็ยังมีรถบัสนำเที่ยวตลอดทริปด้วยนะ ก็คือลงรถ
โอ้ไม่แพง
พอลงรถไฟปุ๊บ ขึ้นรถบัสต่อ
รถบัสเที่ยวต่อ โอ้ดีไม่แพ
เออใครสนใจนะคะ
ง ๆ
สามารถติดต่อไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เอ่อเอ่อ
อืม
เบื้องต้นนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้คนไทยลดการใช้รถส่วนบุคคลหันมาท่องเที่ยวโดยรถไฟตามนโยบายรณรงค์ลดใช้พลังงานของรัฐบาลนะคะ อ่า
อืมดีมากใครสนใจก็ติดต่อไปได้เนาะ
ฟังดูแล้วเป็นยังไง เอ
เออ เดี๋ยวนี้รถไฟดีจะตาย
อแปลว่า แปลว่าตอนนี้ไปเที่ยวเชียงใหม่ ไปเที่ยวลำปาง
อืม
ไปเที่ยวลำพูน นั่งรถไฟไปได้เลย
ค่ะ
แล้วแถมบางคนโอ๊ย
สบาย
เที่ยวไหน ซื้อตั๋วของการท่องเที่ยวเลยค่ะ เขา เอ่อ การรถไฟเลยค่ะ เขาจัดทริปท่องเที่ยวแถมให้พิเศษเลยนะ
เออ ดีจะตายแบบสโลว์ไลฟ์ นั่งรถไฟแล้วก็มองชมวิว ชมอะไรไป กิน เบรกฟาสต์ อาหารเหมือนกับ อุ๊ย หรูหรา มีรถมารับ ราคานี้สุดถูกมากเลย ก็กระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยนะคะฝรั่งเนี่ยชอบ่นะ
ใช
ฝรั่งชอบรถไฟไทยมากนะ
ใช่
แบบชอบ ๆ เพราะฉะนั้นก็สนับสนุนกันเนาะ ใครไปเที่ยวก็ไปได้ ช่วงนี้มันหน้า ไฮซีซัน ไง ท่องเที่ยว
ค่ะ เอาละค่ะช่วงแรกนี้คงต้องหมดเวลาลงแล้วขอบคุณนะคะ
ขึ้นเหนือก็ฟิน ค่ะ
คุณกิฟต์อุศนีนะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามคนอ้วนอารมณ์เสียเล่าเรื่องข่าวเกษตรกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ